Vocaloid การ์ตูน
ซี วี ศูนย์ หนึ่ง เริ่มทำงาน
เริ่มทำการทดสอบเสียงได้แจมแจมแจมว้าวนาบัดดาวลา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 
การทดสอบเสียงเสร็จสิ้นค่ะ
เอาละเธอคงพร้อมแล้วสินะ สองวันต่อมา
ศาสตราจารย์คะ หนูคิดว่าถ้าจะทำเงินคนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะ
จ้ากำลังสร้างอยู่นี่ไง
โห เยี่ยมยอดไปเลย อยากรู้จังชื่ออะไรนะ
ซี วี ศูนย์ สอง พร้อมปฏิบัติงานค่ะ ระบบผิดพลาด เออเลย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 
ศาสตราจารย์ ตัวอะไรนี่มาได้ไง
อ๋อ ซี วี ศูนย์ สอง เลนเงาสะท้อนน่ะ ซี วี ศูนย์ สอง พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับ พวกเราคือตระกูลฝาแฝดคาจามิเนะ ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วทำไงดี
ดีครับมิคุจัง
ดีค่ะ มิคุจัง รู้จักชื่อฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พวกเราจะช่วยเธอเองนะ ไม่ต้องกลัวหรอก
いつでも I love you 君にて口すみ忘れられないから僕の大事なメモリーどら焼きは試食になれないならば上書きしちゃえば僕の思い通りずっと。